ลองโควิดทำพิษไชยา มิตรชัย เสียงไม่เหมือนเดิม กระทบการร้องลิเก ไชยา มิตรชัย นักแสดงลิเกมากฝีมือ รับงานแสดงมา สามสิบห้า ปีอยู่กับอาชีพนี้ ล่าสุดงานเข้าอย่างจัง ผลจากอาการลองโควิด สิบเก้า มีผลต่ออาชีพลิเกที่ทำมาหากินมาตลอดชีวิต มีผลต่อการใช้เสียง เครียดหนักมากกับอาการในครั้งนี้ บอกเลยว่าตอนนี้ผมจะระมัดระวังมากยิ่งขึ้น และโชคดีเรามาเจอกัลยากัลยาณมิตรที่ดี มีเพื่อนพี่น้องและรายการที่เรารู้จัก พอเราจะใช้เสียงแรงไปน้องบอกไม่ต้อง เขาก็สะกิดบอกให้เราพอก่อนเดี๋ยวผมให้คนอื่นทำให้โชคดีอยู่อย่างหนึ่ง เราก็ต้องมีวินัยต่อการรักษาให้ความร่วมมือกับคุณหมอเพื่อที่จะทำให้เราหายไวๆ ดูฟังจบถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสารพัดเรื่องน่ารู้ได้ตอนต่อไปนะคะ สารพัดเรื่องน่ารู้เจออะไรดีๆจะนำเสนอมาให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ดูและชมกันนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสารพัดเรื่องน่ารู้ด้วยนะคะ